สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับกับผม ชายบีดนะฮะบีดซ่าพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปขี่รถเล่นกันในเมืองนะฮะ ก็ ตอนนี้ภาคเหนือของเรานะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วก็มืดมืดไวมากนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ ผมก็จะลองขี่ไปเรื่อยๆนะครับในเมือง วันนี้ผมมีผ้าห่มนะฮะติดมาติดตะกร้ารถมาหนึ่งผืนนะครับ ผมจะเอาไปให้คนเร่ร่อนหรือว่าคน ที่อยู่ข้างนั่งข้างถนนที่เขาไม่มีผ้าห่มนะครับ ลองดูซิว่าวันนี้ผมจะเจอไหมนะครับ ผมจะลองขี่ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เส้นทางก็จะมีมืดบ้างสว่างบ้างนะครับ ขณะนี้ผมก็จะ ลองขี่เล่น ในเมืองไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่องศานะฮะ ขนาดผมขี่รถอย่างนี้ผมยังเย็นเลยนะครับ แล้วคนที่เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีผ้าห่มจะ รู้สึกยังไงนะครับ วันนี้ถ้าผมเจอผมก็จะ ให้เขานะครับ ว่ามาลุ้นมาช่วยกันช่วยผมลุ้นซิว่าผมจะเจอหรือเปล่านะฮะ ก็ผมตอนนี้ผมอยู่ สถานีตำรวจนะฮะ มุ่งหน้าไป สะพานใหม่ ผมจะลองข้ามสะพานไปสักรอบแล้วก็ลองวนดู แถวใต้สะพานสัก รอบสองรอบนะครับ ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับ ปกติจะเจอวัยรุ่นนะครับมาจอดรถ ไว้ใต้สะพานแล้วก็มาถ่ายรูปแถวนี้นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาว แต่วันนี้ไม่มีนะฮะไม่มี หรือว่ายังไม่ดึกมากไม่รู้ครับปกติจะมีคนมาถ่ายรูปแถวนี้ถ่ายวิวถ่ายอะไรนะครับ ก็ผมจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ซิ่งไม่ได้อะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ลอดใต้สะพานสักรอบสองรอบนะครับดูว่าผมจะเจอหรือเปล่านะฮะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่มีใครมา ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ปกตินี่คนเต็มเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะวนดูก่อนนะครับ วนดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ ค่อยๆขี่นะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมจะลองวนดูแถวนี้วนเล่นแถวนี้นะฮะ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ลองดูซิ จะเจอไหมครับ เจอไหม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ค่อยๆขี่ จะเจอเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ บางทีก็จะมีคนนอนอยู่แถวนี้นะครับ ถึงจะเป็นคนเร่ร่อนคนเมาอะไร ถ้าผมเจอผมก็จะให้ นั่นแล้วเจอแล้วครับ หนึ่งคนนะครับ เขานอนอยู่ตรงนั้นนะฮะ นั่นครับ ขออภัยนะครับ มันมืดมาก กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองวนดูที่อื่นก่อนนะครับ ว่าจะมีที่อื่นอีกหรือเปล่านะครับ ลองดูอีกสักรอบนะครับผม ก็นั่นก็ไม่รู้ว่าเร่ร่อนหรือว่าเขามาเที่ยว หรือเขามาเที่ยวกันแน่นะครับ เดี๋ยวจะลองกลับไปดูคนเดิมนะครับ ก็จะเอาผ้าห่มไปให้กับคนเดิมคนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมลองวนดูอีกสักรอบนะครับ ว่าเขาจะนอนอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเร่ร่อนหรือว่าเมา คนพวกนี้ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าผมเจอแล้วเนี่ยครับ เขายังอยู่ที่เดิมนะฮะ ผมเจอแล้วผมจะขอไม่เปิดเผยใบหน้า ไม่พูดคุยกับเขานะครับ เพราะผมตั้งใจว่าจะเอาผ้าห่มมาให้ เพราะว่าพวกนี้จะสติอาจจะไม่ค่อยตอบสนองเราเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีบางคนอาจจะมีความหวาดกลัวนะฮะ ไม่อยากเจอผู้คนนะครับ อยากเก็บตัวเงียบนะครับ เดี๋ยวผมเอาผ้าห่มให้เขานะครับ ผมขออนุญาตตัดจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตเอาผ้าห่มให้เขาก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ